ก็สวัสดีคนไทยที่ใช้ออกซิเจนหายใจกันทุกคนนะครับ อยู่กับผมพ่อหนุ่ม crypto นะฮะ แล้วนี้เราก็อยู่กับเกม CryptoCar เหมือนเดิมนะครับ ซึ่งผมอยากอัพรถมากเลยตอนนี้นะ อย่างที่ผมบอกไปนะครับว่า dev มันปรับกล่องเหลือ ห้าร้อยห้าสิบ คาจาก หกร้อย นะ ซึ่งอยากอัพมากเลยนะ จริงๆ เดี๋ยวต้องรอดูแล้วกันว่าจะได้อัพหรือเปล่านะครับ โอเค เดี๋ยวพาไปดูกราฟของวันนี้กันเลยนะ วันนี้ก็เขียวครับนะ เขียวเลยแบบเขียวจริงวันนี้แบบแรงแรงเทขายน้อยมากนะนะครับ เออวันนี้แรงเทขายน้อยมากดูนะ มีแค่แบบช่วงนี้นะที่แบบโดนทุบลงมานะครับ เออจาก เก้าจุดเจ็ด เหลืออยู่ แปดจุดสี่ นะครับ หลังจากนั้นก็ sideway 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 แล้วก็ขึ้นนะครับ ขึ้นมาช่วงช่วงนี้ ราคาปัจจุบันก็ เก้าจุดหนึ่ง ครับ วันนี้ก็ถือว่าเป็นวันที่ดีของชาว crypto นะนะครับกราฟเขียวนะ กราฟเขียวในรอบหนึ่งอาทิตย์มั้ง <laughs> หนึ่งหรือสองอาทิตย์นี่แหละไอ้เหี้ยตั้งแต่มันลงตั้งแต่ประมาณเอ่อสิ้นเดือนธันวานะครับ ก็ไม่เห็นเขียวอยู่เลย ตั้งแต่ตอนนั้นนะ เพิ่งจะมาเขียวก็นี่แหละ วันนี้แหละที่ที่ไม่เห็นกราฟแดงเลยก็เยี่ยมครับ เยี่ยมเยี่ยม <laughs> โอเคสำหรับคนที่อยากใช้เล่นวันนี้ก็ ห้าร้อยห้าสิบ คานะครับ ก็ประมาณ ห้าพัน บาทนะ ก็ถือว่าประหยัดได้ สี่ห้าร้อย แล้วมั้ง ถ้าอันเดิมมัน หกร้อย ใช่ปะ หกร้อย ก็ประมาณ ห้าพันสี่ร้อย นั่นแหละ ก็ประหยัดไป สี่ร้อย กว่าบาทนะครับ โอเค เดี๋ยวมาในตัวเกมก่อนเลยแล้วกัน อย่างแรกเลยนะ ผมจะไม่กดสตาร์ทนะ ผมจะพาทุกคนมาดูใน Marketplace ครับ เห็นอะไรไหม ควันขโมง <laughs> ควันขโมง บอกเลย ควันขโมงเพียบนะ วันแดงเดือดนะวันนี้นะครับ ดูนะ ควันขโมงนะ ใครอยากซื้อก็เข้ามาซื้อได้นะครับ แต่เห็นราคาแล้วแพงเหมือนกันนะ ราคา หกร้อย นะครับ ก็เปิดกล่องเอาดีกว่านะ เออ เปิดกล่องแล้วก็ได้วิ่งฟรีด้วยนะ เปิดกล่องเอาดีกว่า ถ้าอยากซื้อจริงๆอะนะ เพราะว่าในตลาดก็ตั้ง หกร้อย เกาะขาก็แพงอยู่นะครับ แล้วก็วันนี้นะ ก็เป็นวันแดงเดือดของผมเหมือนกันนะครับ แต่ว่ามาช่วง สามทุ่มนะ สามทุ่มสองนาทีนะ ตอนนี้เพิ่งจะ สองทุ่มครึ่งนะครับ ก็อีกประมาณครึ่งชั่วโมงก็เป็นวันแดงเดือดนะ โอเคเราไปเริ่มกันเลยนะครับ วันนี้ก็ขอให้แบบมันวิ่งได้สักแบบ ยี่สิบ ccar ขึ้นแล้วกันนะ เออ จะได้แบบสิ้นเดือนจะได้มีคามางอกรถนะ ผมจะไม่เติมเข้าไปแล้วนะ สำหรับเกม CryptoCar นะ จริงๆ ถ้านับราคาตอนนี้นะ ผมจะต้องมีรถสามคันนะครับ ถ้าผมเอามาลงวันนี้นะ แต่ว่าผมพลาดไปละ ไปลงเดือนธันวานะ วันที่สิบสามนะ ก็เลยได้คันเดียว หมื่นหกพัน นะ ถ้าลงวันนี้ก็สาม สามคันนะได้อยู่นะ เฮ้ย ที่หนึ่งว่ะ เชี่ย ปั๊ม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  ต่อไปเนี่ยขอที่ห้า สามรอบก็ยังได้เลย หรือว่าขอที่สองสักรอบหนึ่งก็ได้อะ จริงๆเลย เอ้ยก็ได้อยู่นะ เออทำไปเล่นไปนะ วันแดงเดือดนะ ก็เงินก็เข้าพูเยอะเหมือนกันนะ จริงๆ วันแดงเดือดอะนะครับ โห อ่ะ ตีไปสัก อ่ะ เดี๋ยวผมพาไปดูจำนวนรถดีกว่าว่าในเกมตัวเนี้ยมันมีอยู่ทั้งหมดกี่คันนะ ซึ่งมันเยอะมากๆเลยนะ เดี๋ยวผมจะพาไปดูกันอีกทีเดี๋ยวเราเล่นรอบนี้จบก่อนนะครับ ซึ่งแบบมันเยอะแปลกแบบแปลกมากๆนะ เออ เดี๋ยวผมพาไปดูแล้วกันนะ เยอะผิดปกติอ่ะ เออ คือแบบต้องตกใจอ่ะ เฮ้ยที่สามว่ะ เฮ้ยก็ได้อยู่นะ ขอที่หนึ่งกับที่สองอีกสักรอบได้ไหมอ่ะ <laughs> โอเค ได้มาห้า ccar ครับ โอเค เดี๋ยวผมพาไปดูรถนะ วันนี้นะ วันที่เจ็ดมกรานะ รถ เจ็ดแสน คันนะครับ ซึ่งประมาณเมื่อสองวันที่แล้วนะ ประมาณ หกแสน คันนะ ประมาณ หกแสน กว่าๆ หกแสนห้า หกแสนหก นะ ผมจดไว้อยู่นะ นะครับ ประมาณนั้น ซึ่งผ่านมาสองวันเนี่ย โห รถเพิ่มขึ้นนะ เออ ประมาณ ห้าหกหมื่น คันได้นะครับ ก็เดฟมันก็ปรับกล่องอะไรนะ ปรับกล่องตรงนี้ให้เหลือ ห้าร้อยห้าสิบ คนก็มาแบบโฟโม่เข้าด้วยหรือเปล่าอันนี้คงไม่แน่ใจนะ เขาจะอาจจะแบบสนใจนะ เพราะว่าไอราคา New Box อะมันถูกอะเนาะ เออ นะครับ ก็สำหรับวันแดงเดือดนะ โห ตอนนี้มีอยู่ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบ เหรียญนะ ตรงนี้หักไป หกสิบ โห เหี้ยเหลือ หนึ่งร้อยสิบ เหรียญ หนึ่งร้อยสิบ เหรียญเนี่ยตีเป็นเงินตอนนี้ก็ เก้าร้อย บาทเอง จริง คือแบบเสียค่าซ่อมอะ ถ้าเอาราคาตอนนี้แบบตีแบบคำนวณแบบคร่าวๆนะ สิบห้า วันเราเสียค่าซ่อม หกร้อย ตามราคาเหรียญของวันนี้นะ ถ้าเดือนหนึ่งก็เสียค่าซ่อม หนึ่งพันสองร้อย นะ ก็เยอะอยู่อะ โห ที่สามวะ ผมว่า เอ้ย ที่สี่วะ ผมว่ารอบสุดท้ายได้ที่สี่ชัวร์เลยวะ รอบเนี้ยจริงๆ ลางมันบอกเหตุว่าว่ายังไงก็ได้ที่สี่นะ เอ่อ หนึ่ง สอง สาม ลางมันบอกว่ายังไงก็ได้ที่สี่จริงๆเลย เออ อันนี้พูดจริงว่ะ ที่สี่ชัวร์เลยอะ ที่สี่จริงๆว่ะ เดี๋ยวรอดูก่อน <laughs> พูดเป็นลางเลย เฮ้ย เอาหน่อยเว้ย หนึ่งกับสอง หนึ่งกับสอง เขาแบบตามทุนคืนหน่อยเหอะ เมื่อวานก็ได้ศูนย์คานะ ขึ้นหน่อย ขึ้นหน่อย โอ้โห ที่สี่ กูว่าแล้ว แม่งล่อซื้อนะทุกคน เดฟมันล่อซื้อ <laughs> โอ้พระเจ้า โอเค ได้มา สามจุดห้า เดี๋ยวไปดูรีวานของวันนี้กัน วันนี้เราได้มา ยี่สิบสอง ccar เฮ้ย ก็ตามเป้าผมพอดีนะ ก็คือ ยี่สิบ ccar ขึ้น ก็ถือว่าได้อยู่นะ นะครับ โอเค เดี๋ยวเราไปเจอกันใน Excel รายได้กันเลยนะครับ นี่ก็คือ Excel ของผมนะ จะเห็นว่าเมื่อวานนะครับ ผมได้ศูนย์ ccar นะ เออ เดี๋ยวขอ mark สีแดงไว้ก่อนนะ เตือนสติว่าอย่างน้อยเราก็ได้ศูนย์ ccar นะ เออ โอเค วันนี้วันที่เจ็ดนะครับ รอบแรกเราได้ สิบห้า สามจุดห้า สามจุดห้า นะ สิบ ห้า สามจุดห้า แล้วก็ สามจุดห้า หักค่าน้ำมันออกสองนะครับ นะ แล้วก็ทั้งหมดเราจะได้ ยี่สิบ ccar นะ ราคาเหรียญอยู่ที่ เก้าจุดหนึ่งหนึ่ง นะ ของวันนี้นะครับ เก้าจุดหนึ่งหนึ่ง เดี๋ยวเราทำการคูณเข้าไปนะว่าได้กี่บาท ได้ทั้งหมด หนึ่งร้อยแปดสิบสอง บาทนะครับวันนี้ ถ้าราคาเหรียญมันขึ้นสักยืนพื้นสัก สิบห้า ก็คงจะได้อยู่แหละนะครับ อืม ประมาณนี้แล้วกันนะสำหรับรายได้นะครับ อันนี้ผมเล่นมาประมาณ ยี่สิบห้า วันแล้วนะ ก็ถอนออกไปแค่ สองพันหกร้อย นะ เล่นมาจะเดือนแล้ว ได้ถอนแค่ สองพันหกร้อย เออ จริง เดี๋ยวต่อไปคงต้องทำช่องค่าเสื่อมสภาพของรถแล้วนะ จะได้แบบหักถูกนะครับ ก็ CryptoCar ก็ประมาณนี้แล้วกันนะ เออ ก็ใครสนใจนะครับ อู่ยังประมูลอยู่นะ อู่ยังประมูลอยู่นะครับ นะครับ ก็เหลืออีกสิบกว่าวันนะ ก็มาใส่ประมูลได้นะ ผมเล็งอะไร ผมจะประมูลบาม เดี๋ยวนะ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว อันนี้คืออู่ที่ประมูลเสร็จนะ เดี๋ยวดูเชียงรายก่อน โอ้โห เชียงรายนะ สองล้านสี่เลยเลยนะ น่าจะเยอะสุดใน เอ่อ ในอู่รอบนี้แล้วแหละที่มีคนใส่นะครับ สองล้านสี่ โห แล้วกระเป๋านี้ได้ เก้าเปอร์เซ็นต์ เชี่ยเขาต้องลงเงินไปเท่าไหร่วะเนี่ย โห นะครับ เก้าเปอร์เซ็นต์ ของ สองล้านสี่ อ่ะเดี๋ยวผมจะหารให้ฟังแล้วกันว่าเขาลงไปกี่คานะ แล้วก็เอา total ของอู่นะครับ ก็คือ สองล้านสี่นะ สองสี่หกห้าสามหนึ่งสองจุดห้าเจ็ด นะครับ แล้วก็เอามาคูณกับเปอร์เซ็นต์ที่เขาถืออยู่นะ ก็คือ เก้าจุดหนึ่งสาม แล้วก็เอามาหาร เอามาหารกับ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ สองแสนคาเลยเหรอ เฮ้ย สองแสนคาเลยเหรอวะ ใช่หรือเปล่า สองแสนคาเลยเหรอ เดี๋ยวขอ copy แป๊บนึงนะ สองแสนคากี่บาทอะ อ่ะ ตีคร่าวๆ สองล้านเหรอ หน่วยสิบร้อยพันหมื่นแสน สองล้านเลยเหรอ เชี่ย แล้วถ้าเราตีคร่าวๆนะว่าเงินในอู่ของเชียงรายเนี่ยมีกี่บาทนะ โอ้ อาตีคร่าวๆกัน สองสี่หกห้าศูนย์ศูนย์ไปแล้วกัน โห ยี่สิบสองล้าน แล้วกระเป๋านี้เขาถืออยู่ เก้าเปอร์เซ็นต์ ก็แสดงว่าเขาลงไป สองแสน กว่าคา ก็ตีเป็นเงิน สองล้านกว่าบาทนะครับ ก็ เออ ก็สุลต่านแล้วเนาะ เมืองไทย เออ ก็ประมาณด้วยกัน ใครอยากประมูลก็มาประมูลได้นะครับ แล้วก็ CryptoCar ก็ประมาณนี้ แล้วเราเจอกันใหม่คลิปหน้าครับ บ๊ายบาย